วันนี้คือวันเกิดของเธอ เธอได้เอาชาดำไปเสิร์ฟให้อาจารย์ และอาจารย์ก็ตอบกลับมาว่าในอีกหนึ่งปี เจ้าจะต้องตาย เฮ้ยอาจารย์ทำไมพูดงี้อ่ะเพื่อนเล่นเหรอ แล้วมันเหมือนฉันพูดเล่นเหรอ นี่คือความจริง ในอีกหนึ่งปีเจ้าไม่รอดแน่เพราะเจ้าโดนคำสาปทำให้อายุขัยเหลือแค่หนึ่งปี เพราะตอนนี้เจ้าอายุสิบเจ็ด ปีแล้วคำสาปถึงได้เริ่มทำงาน และนี่คือภาพของเจ้าในอนาคต โหน่ากลัวชิบหาย แล้วหนูจะต้องทำไงถึงจะแก้คำสาปได้อะหลับให้สบายนะ เดี๋ยวดิอาจารย์ช่วยก่อน มันอาจจะยากหน่อย เพราะว่าเจ้าจะต้องไปรวบรวมเศษเสี้ยวความรู้สึกมา จงรวบรวมน้ำตาของผู้ที่มีความสุขมาใส่ไว้ในขวดนั้น สิ่งนี้คือวัตถุดิบในการสร้างเม็ดแห่งชีวิต ซึ่งจะทำให้เจ้าไม่ต้องตาย โหอาจารย์มีของดีแบบนี้ก็รีบบอกให้ไวหน่อยสิ แล้วต้องเก็บเท่าไหร่พันคน ฮะ น้ำตาของคนมีความสุขจริงๆ พันหยดภายใน สิบสอง เดือน ดิฉันนี่ขอใส่เสื้อเตรียมตัวออกเดินทางเลยค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสำหรับแม่มดมือใหม่อย่างเธอ ที่เวลาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เหลือเพียงแค่ปีเดียว เธอจะรวบรวมน้ำตาได้ถึงพันหยดหรือไม่ ก็ไปติดตามกันได้ในอนิเมะเรื่อง Aru Majo ga Shinu made รับชมได้ที่บิลิบิลิ